เอาเครื่องไฮโวลต์ แบบใช้หม้อแปลงนะครับ เอามาดู นะครับเส้นนี้เป็นไฟแผง แดดตอนนี้300ได้ไฟ345 V นะครับ V มาจริงแต่ว่ากระแสก็ไม่แรงเพราะว่าแดดตอนนี้เริ่มอ่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมวัด แอมป์ไปให้ก็คือทางเข้าบ้านไฟบ้านที่มาผสมกับเครื่องนะครับ ผสมกับแผงตรงด้านบนพอร์ต ด้านบนจะเป็นพอร์ตไฟ AC พอร์ตด้านล่างจะเป็นพอร์ตแผงนะครับ แล้วก็ไฟออกนี้ จ่ายออกมาให้ตัว ATS ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือไฟ ที่ทางเจ้าของบ้านทำการสลับ ใช้ตัวบอร์ด high volt แบบไร้หม้อแปลงอยู่นะครับตอนนั้นผมก็เลยถอดออก แล้วมาลองกับ high volt แบบไร้หม้อแปลงนะครับโหลดที่มีก็จะมีตอนนี้ ปั๊มน้ำตัวนี้600กว่าวัตต์นะครับแล้วก็ ตู้เชื่อมตัวนี้ กระแสผมปรับไว้ที่70 แอมป์นะครับ70กว่าแอมป์ วันนี้ก็จะ test ให้ดูว่าการเชื่อมแล้วมีแผงผสมแล้วก็เอาไฟบ้านเข้าไปนั้น กินทาง AC เท่าไหร่และ DC เท่าไหร่นะครับในคลิปอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ไฟออก จากหม้อแปลง 224V นะครับ โอเคตัวนี้ไม่มี PFC นะครับ ไม่ได้ใช้ PFC อ่ะ ผมจะ ดูในตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบันทึกหน้าจอมือถือนี้ด้วยเอาไป แนบให้ดูนะครับ ว่าเครื่องกินกี่วัตต์นะครับ แล้วทีนี้ ก็จะล็อกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วมาดู จะเอา กล้องอีกตัวไปจับที่ตรงนั้นนะครับเอากล้องไป ดูว่า ดึงกระแสทางเข้าเท่าไหร่ตัวมิเตอร์นั้น ตัวนั้นแหละ เดี๋ยว จะเชื่อมเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดู ตัวนี้ควบกับ ไฟออกตรงนั้นนะครับ ก็ กล้องมา ตอนนี้ผมใช้ ผู้ช่วยถือกล้องให้นะครับ โอเคทีนี้ ก็ลองเปิดปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูขึ้นว่า ตัวไฮโวลต์หม้อแปลงนั้นดียังไงนะครับ เวลาที่มีโหลดพวกอย่างนี้ทำงาน เห็นไหมครับ ตัวนี้คือปั๊มทำงานแล้ว นะครับ ตัวขีดท้ายนี้ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ก็คือมันเป็นคนละเส้นนะครับ ปั๊มทำงานนะครับความถี่เท่านี้50 เฮิรตซ์แล้วก็ ลูกคลื่นก็ลักษณะนี้นะครับ ก็มี B มีขาออกนะครับ มีขาออกมันจะนิ่งนะครับทั้งที่จริงตอนที่ผมวัดไฟบ้าน หลังนี้นะครับมาตอนแรกนี้ก็คือ220 BAC นะครับทางเข้า นะครับแต่ว่าเวลามาผ่าน เครื่องอินเวอร์เตอร์แบบมีหม้อแปลงนั้น ต่อให้ไฟเข้า ต่ำลงเช่น170 80เนี่ย มันก็จะยังคงสภาพออกที่ 223B เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัว boost นะครับ และทีนี้เวลาแดดดี แผงโซลาร์เซลล์ที่เข้ามานี้ก็จะสูงกว่าไฟบ้านนะครับซึ่งเราจะเทียบกันที่ไฟ DC นะครับ ไฟในสูงก็จะไหลเข้าไปแทน ถ้าแผงไม่พอนะครับ มันก็จะดึง ไฟ AC ของการไฟฟ้านี่ไปผสมนะครับแล้วก็เข้ากระบวนการแปลงออกเป็น DAC อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตู้เชื่อมผมก็ต่อจากเครื่องตัวนี้เลย นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูแผงอยู่ด้านบนนะพี่นะ ตัวนั้นเห็นไหมครับ แผงโซลาร์เซลล์ลงมานะครับ ตรงนี้พี่เขาทำ ที่เก็บของต่างหากนะครับยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงที่เป็นตู้มาตรฐานกว่านี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นะแผงด้านบน นะครับ ส่วน พวกนี้นั้นผมเวลามาทำงานผมจะเอามาเผื่อนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็คือเราโยก ให้ลูกค้าไปเลย ครับ โอเคเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็น เครื่องของทางที่เขาเองซึ่งเป็นแบบ ไร้หม้อแปลงนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ โอ้คือหลักแน่นอนแต่ว่า ที่ว่ามันนิ่มปะ กินเลยดีปะ เออ ครับ โอเค ทำไม เอาเลยครับ พอผมเบิ่งในมือถือเลย3,000ของ วิกเตอร์ 20 3 2 8 3 2 9 1โอเคพี่ เดี๋ยวผมใส่มือถือผมบันทึกก่อนมัน ครับ ทีนี้มาดู นะครับ ไฟบ้าน ลงมาเท่านี้ แผงจ่ายได้เท่านั้นนะครับเพราะแดดไม่ดี ทีนี้แอม ขาออกนะครับ ไฟตกนะครับเครื่องบูตใหม่ โอเคบูตใหม่แล้ว เอาอีกที่ นะครับดูที่จอนะครับ โอเค หมดแล้ว นะครับ หมดไป2รวมกับตอนแรกครึ่งเส้นนะครับก็ ถือว่าโอเคครับผ่านนะครับผมครับสวัสดีครับ